สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระ Podcast ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับดาด้าค่ะ
และผมเจฟครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องของงูทะเล วิวัฒนาการแล้วก็พิษร้ายแห่งมหาสมุทรค่ะ
โห งูทะเลฟังดูก็รู้แล้วว่าต้องอยู่ในทะเล แต่ได้ยินมาว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ได้เริ่มชีวิตในทะเลเหรอครับ
ใช่เลยค่ะจุดนี้น่าสนใจมาก คือบรรพบุรุษของงูทะเลจริงๆเนี่ยเป็นงูบกค่ะ
งูบก
ค่ะ อยู่ในวงเดียวกับพวกงูพิษร้ายแรงที่เราแบบว่ารู้จักกันดีอย่างงูเห่า งูจงอาง พวกอีลาพิเดนะคะ
อ๋อ พวกที่มีเขี้ยวพิษด้านหน้าเหมือนกัน
ใช่ค่ะค่ะ ลักษณะนั้นเลย การแยกสายมาลงทะเลเนี่ย คาดว่าเกิดขึ้นประมาณ6-8 ล้านปีก่อนนู่นเลยค่ะ
นานมากเลยนะครับ
ค่ะ ช่วงปลายยุคไมโอซีน ซึ่งมันไปสัมพันธ์กับช่วงที่ทะเลเขตร้อน โดยเฉพาะแถบอินโดแปซิฟิกเนี่ยกำลังมีแนวปะการังสมบูรณ์มากๆ
แล้วทำไมมันถึงย้ายจากบกลงไปทะเลล่ะครับ มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
อ๋อ มีหลายปัจจัยเลยค่ะ อย่างแรกก็เรื่องอาหาร ในทะเลเขตร้อนช่วงนั้นแบบว่ามีปลาเล็ก ปลาไหลหมึกเยอะมาก ตามแนวปะการังทะเลตื้นๆเนี่ย อุดมสมบูรณ์สุด
เหมือนมีบุฟเฟ่ต์รออยู่
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ <laughs> แล้วก็เป็นการหนีการแข่งขันบนบกด้วยค่ะ การแข่งขันบนบกมันสูง พอลงทะเลก็เหมือนเจอช่องว่างทางนิเวศใหม่
อืม อืม เข้าใจได้ครับ
ๆ แล้วอีกอย่างคือทะเลเขตร้อนอุณหภูมิมันค่อนข้างนิ่งกว่าบนบกเยอะ ซึ่งก็เหมาะกับสัตว์เลือดเย็นอย่างงูมากกว่าด้วยค่ะ
พอลงไปแล้วนี่ การปรับตัวคงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ มันต้องเปลี่ยนไปขนาดไหน
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ การปรับตัวนี่ชัดเจนมาก อย่างแรกที่เห็นง่ายๆเลยคือหางค่ะ หางจะแบนๆเหมือนใบพายเลย ไม่เหมือนงูบกที่หางกลม
อ๋อ ช่วยให้ว่ายน้ำเก่งขึ้น
ๆ ใช่ค่ะว่ายได้คล่องมาก แล้วภายในนี้สิคะ ปอดจะยาวมาก บางทีเกือบตลอดลำตัวเลย
โห ยาวขนาดนั้นเลย
ค่ะค่ะ เพื่อเก็บอากาศได้เยอะๆ ดำน้ำได้นานเป็นชั่วโมงเลย แล้วก็ช่วยคุมเรื่องการลอยตัวด้วย
มีอย่างอื่นอีกไหมครับที่ช่วยให้อยู่ในน้ำเค็มได้
มีค่ะ อย่างพวกงูทะเลแท้นะคะ เกล็ดท้องเขาจะเล็กลงมาก คือแทบไม่จำเป็นแล้วสำหรับการเลื้อยในน้ำ ก็ทำให้ตัวเพรียวขึ้น
อืม
บางชนิดนะคะ ผิวหนังก็ช่วยหายใจได้ด้วย แลกเปลี่ยนก๊าซผ่านผิวหนังได้นิดหน่อย ช่วยยืดเวลาดำน้ำไปอีก
หายใจทางผิวหนังได้ด้วย สุดยอด
แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือต้องมีต่องขับเกลือค่ะ อยู่แถวแถวใต้ลิ้น
ต่อมขับเกลือ
ค่ะ เอาไว้ขับเกลือส่วนเกินออกจากตัว เพราะอยู่ในน้ำทะเลตลอดเวลามันก็ต้องเจอเกลือเยอะใช่ไหมคะ ก็ต้องรักษาสมดุลเกลือแร่ในร่างกาย
ใช่ โห การปรับตัวซับซ้อนจริง ๆ ครับ ทีนี้มาถึงเรื่องที่คนกลัวกัน พิษของมันร้ายแรงแค่ไหนครับ เทียบกับงูบก
โดยทั่วไปนะคะ พิษงูทะเลเนี่ยถือว่าร้ายแรงกว่างูบกหลายเท่าเลยค่ะ บางชนิดนี่คือติดอันดับพิษร้ายแรงที่สุดในโลกของงูเลย
โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นนิวโรท็อกซิน คือพิษต่อระบบประสาท ทำงานโดยไปขัดขวางการสื่อสารระหว่างเส้นประสาทกับกล้ามเนื้อ
แล้วอาการจะเป็นยังไงครับ
ก็จะเริ่มจากกล้ามเนื้ออ่อนแรง ปวดมากๆ หายใจลำบาก แล้วก็อาจจะเป็นอัมพาตแล้วก็เสียชีวิตได้ถ้าไม่รักษาทัน
ฟังดูน่ากลัวมากครับ แต่โดยนิสัยแล้วมันดุร้ายไหมครับ เจอแล้วจะกัดเลยหรือเปล่า
อันนี้เป็นประเด็นที่ต้องทำความเข้าใจเลยค่ะ คือถึงพิษจะแรงมาก แต่โดยธรรมชาติแล้วงูทะเลส่วนใหญ่ไม่ก้าวร้าวเลยนะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ จะกัดก็ต่อเมื่อแบบว่าโดนคุกคามจริง ๆ เช่น ไปเหยียบไปจับตัวมัน หรือมันติดอวนมาแล้วเราไปยุ่งกับมัน
อ๋อ คือถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมันก่อน มันก็ไม่ทำอะไร
ใช่ค่ะ ปัญหาอาจจะอยู่ที่ว่ารอยกัดมันอาจจะเล็กมาก แล้วก็ไม่เจ็บทันทีทำให้คนอาจจะชะล่าใจไม่รีบไปหาหมอ
แต่ก็ยังโชคดีที่ถ้าไปหาหมอทันก็รักษาได้
ใช่ค่ะใช่ ในไทยเราถ้าได้รับเซรุ่มเร็ว รักษาถูกต้องก็ยังไม่มีรายงานว่ามีใครเสียชีวิตนะคะ
แล้วในบ้านเรานี่เจองูทะเลได้แถวไหนบ้างครับ แล้วมันมีกี่แบบหลักๆ ครับ
งูทะเลชอบน้ำอุ่นค่ะ ทะเลเขตร้อน โดยเฉพาะแถบอินโดแปซิฟิกนี่คือบ้านหลักเขาเลย ในไทยก็จะเจอเยอะทางฝั่งอันดามัน พวกหมู่เกาะสุรินทร์ซิมิลัน ภูเก็ต พังงา
อ๋อ ฝั่งอันดามัน
ค่ะ แล้วก็อ่าวไทยตอนล่างๆหน่อยแถวปัตตานีนราธิวาสก็มีค่ะ ชอบอยู่ตามแนวปะการังพื้นทรายหรือดงหญ้าทะเล
แล้วมีกี่ประเภทครับ
ทั่วโลกมีประมาณ 60 กว่าชนิดค่ะ แต่แบ่งกว้างๆได้ 2 กลุ่มใหญ่ ๆ คือกลุ่มแรกงูทะเลแท้หรือไฮโดรฟิไนพวกนี้คือปรับตัวสุดๆ อยู่ทะเลตลอดชีวิตขึ้นบกไม่ได้เลย ออกลูกเป็นตัวในน้ำ
อยู่ในน้ำตลอด
ใช่ค่ะ อีกกลุ่มคืองูสมิงทะเล พวกลาทิคาวดินาย กลุ่มนี้จะยังก้ำกึ่งหน่อย คือยังต้องขึ้นบกอยู่บ้าง
ขึ้นมาทำอะไรครับ
ขึ้นมาพักผ่อน ลอกคราบหรือวางไข่บนบกค่ะ เกล็ดท้องเขาจะยังใหญ่พอให้เคลื่อนที่บนบกได้อยู่ เหมือนเป็นตัวแทนช่วงเปลี่ยนผ่านจากบกมาน้ำนะคะ
น่าสนใจมากครับ สุดท้ายนี้ครับ งูทะเลมีบทบาทหรือความสำคัญยังไงบ้างครับ นอกจากเรื่องพิษที่น่ากลัวแล้ว
ในระบบนิเวศเขาก็สำคัญนะคะ ช่วยควบคุมประชากรปลาเล็กๆ ทำให้ระบบนิเวศแนวปะการังสมดุล
เป็นผู้ควบคุมประชากร
ใช่ค่ะ ส่วนกับมนุษย์นอกเหนือเรื่องชีววิทยาที่น่าทึ่งแล้วเนี่ย พิษของมันเองก็มีประโยชน์นะคะ มีศักยภาพเอาไปพัฒนาเป็นยาได้หลายอย่างเลย
ยา จากพิษเนี่ยนะครับ
ค่ะ อย่างเช่น ยาแก้ปวด ยาต้านมะเร็ง หรือยารักษาโรคทางระบบประสาท แต่ก็น่าเสียดายที่บางพื้นที่งูทะเลก็โดนล่าไปทำอาหาร หรือยาแผนโบราณเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็อาจจะกระทบประชากรเขาได้ค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ
ค่ะ ทั้งน่าทึ่ง น่ากลัว แล้วก็มีประโยชน์ในเวลาเดียวกันเลย
หากชอบเนื้อหาวันนี้ โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระ Podcast ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ